ถือว่า เอาวิกฤตมาเป็นโอกาสสร้างพืชเศรษฐกิจใหม่ให้กับประเทศเนี่ย
ใช่ครับ ความมั่นคงทางอาหารทางยาในของเรา
ใช่ไหม คือเอาวิกฤตเป็นโอกาสว่านอกจากมารักษาแล้วกลายเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่
ใช่ครับ
แล้วก็จุด ประเทศเหมือนกับแข็งแรง
ใช่ครับ
มั่นคง ต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าความมั่นคงทางด้านสาธารณสุขเนี่ยก็จะคือ infrastructure เหมือนกับผมจะมาประเทศนี้คุณมีสนามบินไหมคุณมีรถไฟฟ้าไหมคุณมีโทรศัพท์ไหมคุณมีน้ำไหมคุณมีไฟไหมคุณมีไอทีไหมแล้วระบบสาธารณสุขคุณเข้มแข็งไหมอะไรเงี้ย
ให้เป็นอาชีพให้ได้เลยค่ะ
เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่เลยและเป็นอาชีพ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
นะเหมือนกับที่ตอนนี้เรามีการเอาพืชเศรษฐกิจตัวไหนมานะผมว่าวันนี้เราต้องคิด ผมคิดนะในที่สุดแล้ววัฒนธรรมช่วยชาติ
อ๋อใช่ถ้างั้น
เรื่องการช่วยเหลือโควิด-19 ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นว่าทางศูนย์เนี่ยค่ะมีการช่วยเหลืออะไรมาบ้างแล้ว
ครับ คือตั้งแต่เกิดโควิดเมื่อประมาณ กุมภาพันธ์มีนาคม 2563 เนี่ยพี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนกัน ทาง ที่จังหวัดนครราชสีมาเราก็ได้มีการก่อตั้งที่เรียกว่าศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะครับก็เป็นเรื่องของ พี่น้องประชาชนร่วมมือกันนะครับ ผู้นำท้องถิ่นนะครับมหาวิทยาลัยพ่อค้านักธุรกิจ นะครับแล้วเราก็ได้ร่วมกันจัดตั้งเรียกว่าศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันโดยมีวัตถุประสงค์ที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในเบื้องต้น วันนั้นโควิดยังไม่แรงตอนนั้นเราก็บอกว่าหน้ากากขาดนะครับเจลล้างมือขาดนะหรือว่าเราต้องการที่จะมีน้ำยามาทำความสะอาดเพื่อฆ่าเชื้อโคโรนาไวรัส ตอนนั้นเราก็เลยได้ดำเนินการในเบื้องต้นเราก็ร่วมกับมหาวิทยาลัยในการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีแล้วก็ทำแอลกอฮอล์สเปรย์ แล้วก็เชิญกลุ่มแม่บ้านในจังหวัดนครราชสีมามาช่วยกันเย็บผ้าหน้ากากอนามัยอันนี้ที่ผมใส่เนี่ยฝีมือแม่บ้านทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ทำกันทุกวันเลยนะฮะแล้วก็เอาหน้ากากไปแจกให้พี่น้องประชาชนตอนนั้นหน้ากากขาดแล้วก็เอาเจลเนี่ยไปแจกให้พี่น้องประชาชน ต่อมาก็มีปัญหาเรื่องคนตกงานมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ แม่ครัวที่วัดบ้านไร่ของหลวงพ่อคูณนะครับก็เลยยกครัวของหลวงพ่อคูณมาไว้ที่ศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันแล้วก็ทำอาหารถุง ไปแจกจ่ายกับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วต่อมาเมื่อโควิดได้มีการแพร่ระบาดมากขึ้นเนี่ยศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันก็ขยายงานมากขึ้นแล้วก็ทำเป็นถุงน้ำใจ นะครับ แล้วก็ประกอบด้วยอาหารการกินต่างๆไปมอบให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ล่าสุดเนี่ย เราก็นึกถึงฟ้าทลายโจร นะครับเพราะว่ามีข่าวว่าฟ้าทลายโจรเนี่ย ได้มีการค้นคว้าแล้วก็มีการพิสูจน์ในระดับหนึ่งตามโรงพยาบาลต่างๆว่าถ้าเกิดผู้ป่วยเนี่ยมีอาการ ไม่มากนักนะครับก็ในฟ้าทลายโจรที่เป็นลักษณะแคปซูลเนี่ย ก็มีสารหรือในต้นฟ้าทลายโจรเนี่ยมีสารที่จะทำให้เกิดภูมิต้านทานกับร่างกาย แล้วถ้าเกิดว่ามีโควิดยัง ไม่มีอาการมากนักเนี่ยก็สามารถที่จะ ต่อสู้ไม่ให้ไวรัสเนี่ยที่เข้าไปในร่างกายเนี่ยขยายตัวได้มากขึ้นก็เชื่อกันว่าเป็นวิธีหนึ่งในการที่จะช่วยรักษาเราก็เลยทำโครงการ2โครงการที่เกี่ยวกับฟ้าทลายโจรก็คือ มอบกล้าฟ้าทลายโจรนะครับซึ่ง เราได้รับความร่วมมือมากจากกลุ่มเกษตรกรต่างๆมูลนิธิต่างๆก็มามอบให้ศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันด้วยแล้วเราก็จัดหาจัดซื้อด้วยแล้วก็แจกจ่ายในจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้ก็แจกจ่ายไปแล้วหลายหมื่นต้นนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเราก็ทำเป็นเราเรียกว่าถุงกู้ภัยโควิด นะในนั้นก็ มีปลากระป๋องมีบะหมี่ มีไข่ไก่นะฮะแล้วก็มียาฟ้าทลายโจรที่เป็นแคปซูลเลย นะครับอยู่ในนั้นเพื่อให้กับพี่น้องประชาชนได้เอาไว้ใช้ดูแลตัวเองนี่คือสิ่งที่เราทำนะครับแล้วก็ศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันก็จะขยายผลในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไปเรื่อยๆจนกว่าสถานการณ์โควิดจะคลี่คลาย
ตอนนี้เนี่ยอยากให้ทาง ไทย PBS เป็นสื่อกลางยังไงเห็นเอามามอบให้ด้วย
ครับผมก็คิดว่าการที่ไทย PBS ได้เป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็รับมอบฟ้าทลายโจรมาเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับว่า เพราะว่าวันนี้บ้านเมืองก็มีวิกฤตทางด้านสาธารณสุข วิกฤตทางด้านเศรษฐกิจวันหนึ่งก็ยังติดเชื้อกันนับหมื่น นะครับหมื่นกว่าคนแล้วก็เสียชีวิตกัน200กว่าคนก็ถือว่าเราก็ไม่ค่อยได้เจอเหตุการณ์อย่างนี้ แล้วตอนนี้พี่น้องประชาชนก็วิตกกังวล เครียดกับปัญหาสุขภาพแล้วก็ต้องเครียดกับเรื่องเศรษฐกิจด้วย ดังนั้นการที่ได้ทำโครงการอย่างนี้ผมคิดว่า อันดับหนึ่งเลยคือสร้างขวัญกำลังใจ สองน้ำใจของคนไทย ผมว่าพื้นฐานว่าถ้าเกิดเรามีความรักกันสามัคคีกันแบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันเนี่ย ผมว่าจะทำให้เราสามารถฝ่าวิกฤตไปได้นะครับฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้ออกมาช่วยกันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราต้องช่วยเฉพาะในเรื่องของการมอบของนะต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อโควิดจบแล้วเนี่ยคนไทยต้องช่วยกันมากกว่านี้อีกเพราะ อะไรเพราะเหมือนกับตอนนี้เรากำลังสู้กับยักษ์อะนะปั้มยักษ์ปั้มทีละตัวตอนนี้สู้เรื่องว่าทำให้เรารอดปลอดภัยก่อนแต่พอหลังโควิดจบเราก็ต้องเจอเรื่องเศรษฐกิจอีกฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องช่วยกันทั้งวันนี้และก็วันข้างหน้า อย่างเช่นสมมุติวันนี้คนไทยมีน้ำใจ ออกมาช่วยกันนะครับมอบสิ่งของมอบอาหารแต่ต่อไปเนี่ยคนไทยก็ต้องมีน้ำใจต่อไปอีกว่าในเรื่องเศรษฐกิจนั้นเช่นคนต่างประเทศเขาไม่มาเที่ยวคนไทยที่พอมีฐานะก็ต้องออกมาเที่ยวออกมาช่วยกันใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วยเหลือผู้ประกอบการ หรือนักลงทุนต่างประเทศก็ยังไม่มาเนี่ยคนไทยที่เป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็ควรจะ วางแผนการลงทุนในประเทศไทยเพื่อชดเชยกับการลงทุนจากต่างประเทศที่ไม่มาฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าพื้นฐานของความเข้าใจน้ำใจของคนไทยเนี่ยจะเป็นพื้นฐานที่ทำให้เราฝ่าวิกฤตไปได้และก็สำหรับโครงการเรื่องฟ้าทลายโจรที่ทางไทย PBS ได้รับมอบไปวันนี้ ผมว่า จะเป็นการจุดประกาย ให้เห็นความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้เห็นความสำคัญของสมุนไพร วันนี้ที่เรามีปัญหาก็เพราะว่าวัคซีนมาไม่ทันนะแล้วก็บางทีวัคซีนเราก็ต้องซื้อจากคนอื่น แต่ว่าเมื่อโควิดจบเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่นะจะกลายพันธุ์ไปแค่ไหน หรือถ้าโควิดจบแล้วอาจจะมีโรคระบาดโรคใหม่ๆฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเกิดเราสามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบสาธารณสุขของประเทศ เช่นมีการค้นคว้าวิจัย จากสถาบันหลักๆมหาวิทยาลัยต่างๆโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็คิด ยาในการต่อสู้กับโรคระบาดคิดวัคซีนต่างๆที่เป็นของคนไทย อันนี้ก็จะถือว่าเป็นการสร้างความมั่นคง วัคซีนนั้นอาจจะเป็นวัคซีนสมัยใหม่หรือเราต่อยอดเอาวิกฤตมาเป็นโอกาสสร้างวัคซีนสร้างยารักษาโรคที่มาจากผลผลิตภายในประเทศมาจากภูมิปัญญามาจากสมุนไพรของเรานะครับดังนั้นเนี่ยวิกฤตอาจจะเป็นโอกาสนะครับฟ้าทลายโจรอาจจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่มาสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน แล้วยังมาสร้างภูมิคุ้มกันในระบบสาธารณสุขให้กับประเทศ ผมว่าต่อไปนะ ในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องการท่องเที่ยวในเรื่องการลงทุนเนี่ย เรื่องของระบบสาธารณสุขเนี่ยจะเป็น infrastructure ตัวใหม่เมื่อก่อนเนี่ยใครจะไปเที่ยวที่ไหนใครจะไปลงทุนที่ไหนก็จะต้องดูว่า คุณมีไอทีไหม มีสนามบินไหม มีไฟไหมมีน้ำไหมมีทางด่วนไหม นะครับมีระบบสาธารณูปโภคไหมแต่ต่อไปเนี่ยนะฮะตัวใหม่ก็คือว่าระบบสาธารณสุขคุณเป็นอย่างไรฉะนั้นเนี่ยผมว่าวันนี้ถ้าเราคิดถึงอนาคตและต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยยังสามารถแข่งขันกับทุกประเทศเขาได้เราต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบสาธารณสุขเพื่อจะได้เป็น infrastructure ที่บอกว่ามาเมืองไทยแล้วทุกท่านปลอดภัยนะครับฉะนั้นผมเห็นด้วยนะครับที่จะมีการพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นจากสมุนไพรไทยเนี่ยให้เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ โอเคนะ